ย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับ คือเราได้ยินมาบ้างแล้วล่ะจากการสัมภาษณ์ก่อนๆของปุณณัตถ์ว่าคุณเล่นโป๊กเกอร์มาในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษนะฮะแต่อยากรู้ว่าก่อนหน้านั้นล่ะ
ครับ
ตอนเด็กๆเลย คุณอยากเป็นอะไรฮะ อยากเป็นมีอาชีพอะไรหรือมีฝันอะไร
โอ้ยอันนี้อันนี้ผมผมว่ามันตอบยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆตอนเด็กผมอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายของชีวิตที่มันแน่วแน่มาก แต่ว่าอาจจะมีหลายอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากที่จะทำคือช่วงแรกตอนเด็กๆเลยตอนที่ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ
ครับ
ตอนประมาณสิบกว่าขวบจริงๆอยากเป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติอังกฤษเลย
อ๋อคุณชอบเตะบอลเหรอฮะ
ผมเป็นคนที่ชอบเตะบอลแต่ผมเตะไม่เก่งมาก แต่ว่าผมมีเพื่อนเตะเก่งหลายคน
อ่า
แต่ผมเป็นคนชอบวางแผน อาจจะเกี่ยวอาจจะทำให้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ทุกวันนี้เล่นโป๊กเกอร์ใช้ได้ เพราะว่ามี strategic thinking ตรงนี้ แต่ว่าตอนนั้นเราชอบดูบอลทีมชาติ เราชอบเชียร์อังกฤษ เพราะว่าตั้งแต่เด็กคือดูกับคุณพ่อ แล้วก็
ครับ
เรารู้สึกว่าโค้ชอังกฤษแต่ละคนมันมันไม่ได้เรื่องเลยครับ
อันนี้ก็จริง
<laughs> ใช่ไหมแล้วก็เราก็รู้สึกเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นโค้ชเมื่อก่อนเราเล่นเกมมันมีพวกเกมฟุตบอลต่างๆ
อันนี้ก็จริง
ที่เราเป็นโค้ชเองได้
อ๋อ
แล้วก็เฮ้ยเราจะไม่วางตัวแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ซี เอ็ม ทั้งหลายใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบเป็นคนวางแผนเกี่ยวกับกีฬา พอโตขึ้นมาหน่อย ตอนนั้นผมเริ่มสนสนใจในเรื่องของภูมิศาสตร์ คือผมเรียน geography เยอะ แล้วก็
ครับ
ตอนที่ผมเรียนอินเตอร์ มันจะมีพวกคล้ายๆ free study time
อ่า
แล้วมันเป็นคล้ายๆวิชาเดียว
วิชาเลือกอืม
วิชาเดียวที่ผมอ่านเองโดยที่ไม่ต้องมีครูบังคับ ซึ่งเอ่อ geography ก็จะเป็นหนึ่งใน subject ที่ผมอ่านเยอะ แต่ว่าตอนนั้นผมค่อนข้างสนใจเรื่องของโลกร้อนภัยธรรมชาติ เรื่องของ inequality ใน development gap ของหลาย ๆ ประเทศอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราโตกลับมาแล้วเรามาปฏิรูปในเชิงของเอ่อ
ครับ
structure ประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเหลื่อมล้ำในทางสังคม หรือว่าการเอ่อ introduce พวก green energy ระบบการคุมคาร์บอนเครดิตอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอโตขึ้นมาก็ <laughs> aspiration ตรงนี้มันก็หายลงไป แต่ว่าจริง ๆ มันก็ยังมีบางอย่างที่ผมทำอยู่เกี่ยวกับพวก community revitalization พวกพัฒนาชุมชนอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็น scale ที่มัน localize กว่าที่เราเคยอยากที่จะทำตอนเด็กๆครับ